ใครอยากเห็นอนาคตบ้างครับว่าในอีกร้อยปีข้างหน้า โลกเราจะเป็นยังไง หลายคนคงอยากเห็น แต่ติดปัญหาที่ว่าชีวิตของคนเรานั้นแสนจะสั้นครับ การที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้จนเห็นอนาคตนั้นก็ต้องพึ่งพาวิทยาการทางการแพทย์ และวิทยาการทางการแพทย์ก็ก้าวหน้าขึ้นทุกวันนะครับ การรักษาโรค การยืดอายุของคน การคืนความเยาว์วัย สิ่งเหล่านี้กำลังพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ความก้าวหน้าทางวิทยาการทางการแพทย์ มันก็มีปัญหาเหมือนกับอนาคตครับ คือบางทีช้าจนชีวิตของคนเรานั้นมันไม่พอ ด้วยความคิดแบบนี้ ความอยากที่จะหยุดอายุขัยของคนคนหนึ่ง หรือชุบชีวิตคนตาย ให้พวกเขากลับมามีชีวิตได้เห็นอนาคต ในวันที่ทุกอย่างพร้อมก็เกิดขึ้นครับ คลิปนี้แอดจะพาทุกๆคนไปรู้จักกับหนึ่งในการทดลอง เพื่อให้คนในยุคอดีต หรือยุคปัจจุบันได้มีโอกาสใช้ชีวิตในอนาคต การทดลองที่ถูกเรียกว่า Cryonic ถ้าจะให้อธิบายอย่างง่ายเนี่ย Cryonic คือวิธีการรักษาศพให้สมบูรณ์ที่สุดครับ สมบูรณ์ขนาดที่แม้หัวใจจะหยุดเต้น แต่เซลล์ต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะเซลล์สมองยังไม่ตายครับ แต่ก่อนจะไปทำความรู้จักกับไอ้ Cryonic เราต้องไปดูแนวคิดที่ทำให้เกิด Cryonic กันก่อน คำจำกัดความของคำว่าตายในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ บางคนก็งงกันนะครับ ตายก็คือตาย มันจะมีคำจำกัดความอะไรยากมากมาย คือในทางวิทยาศาสตร์ เขามีการจำกัดเรื่องว่าใครตายไม่ตายไว้ครับ โดยในอดีตเนี่ย ใครที่จะถูกเรียกว่าตายนั้น จะต้องตัดสินจากการที่หัวใจหยุดเต้น ก็เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ แต่ด้วยความรู้และวิธีการในยุคต่อๆมาทำให้เรารู้ว่าการเสียชีวิตเกิดขึ้นหลังจากที่หัวใจหยุดเต้น การจะบอกว่าใครสักคนเสียชีวิตเนี่ย จะต้องเกิดขึ้นหลังจากหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว สี่ถึงหก นาที ถึงจะเรียกว่าคนคนนั้นเสียชีวิต ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเมื่อหัวใจหยุดเต้น ในช่วงเวลา สี่ถึงหก นาทีนี้ สมองยังทำงานอยู่ครับ เรายังมีโอกาสช่วยให้ผู้ที่มีหัวใจหยุดเต้น กลับมาหัวใจเต้นได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการปั๊มหัวใจ การใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า แต่เมื่อผ่าน สี่ถึงหก นาทีนี้ไป สมองจะเริ่มขาดออกซิเจนมากขึ้นครับ จนทำให้สมองเกิดความเสียหาย ถ้าเสียหายมากก็จะหยุดทำงานครับ เมื่อหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว สี่ถึงหก นาที จนสมองหยุดทำงาน จึงถือว่าคนคนนั้นเสียชีวิต และในยุคปัจจุบัน วิทยาการทางการแพทย์ก็สามารถยืดเวลาสมองไม่ให้เสียหายนับแต่หัวใจหยุดเต้นได้มากกว่า สิบ นาทีแล้วครับ นั่นหมายความว่าในอนาคต วิทยาการทางการแพทย์อาจสามารถรักษาสมองไม่ให้เสียหายหลังหัวใจหยุดเต้นได้มากกว่า สิบ นาที อาจเป็นชั่วโมงหรืออาจเป็นวันเลยก็ได้ และถ้าหากสมองไม่ได้รับความเสียหาย การที่คนเราจะกลับมามีชีวิตหลังหัวใจหยุดเต้นเนี่ย ก็สามารถทำได้ครับ แต่ปัจจุบันนี้วิทยาการทางการแพทย์ยังไม่ก้าวหน้าขนาดนั้นครับ ด้วยการตีความความตายแบบนี้ แนวคิดเรื่องสมองยังไม่เสียหาย จนถึงขั้นใช้การไม่ได้ ก็ยังไม่ถือว่าตาย หรือไม่อีกแง่หนึ่ง ถ้าสมองยังสมบูรณ์อยู่ การจะทำให้หัวใจที่หยุดเต้นของคนคนหนึ่งกลับมาเต้นอีกครั้ง สามารถเกิดขึ้นได้ ในแนวคิดสุดแหวกแนวของนักวิทยาศาสตร์ บวกกับความอยากกลับมามีชีวิตของคนรวย ในวันที่เทคโนโลยีทำได้ทุกอย่าง มียานบินข้ามจักรวาลในพริบตา มีเครื่องมือคืนความเยาว์วัย วิทยาการการรักษาร่างกายของผู้ที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ Cryonic จึงเกิดขึ้น เอาจริงๆ แนวคิดแบบนี้เนี่ย ยังกับตัวโกงในการ์ตูนหรือเกมเลย ทีนี้เรามาดูวิธีหรือกระบวนการ Cryonic กันบ้าง การเก็บรักษาศพโดยใช้วิธีที่เรียกว่า Cryonic จะต้องเริ่มทำหลังจากที่ผู้ต้องการเก็บศพของตัวเอง หัวใจหยุดเต้นทันทีครับ อย่างที่บอกไปในตอนแรก ช่วงเวลา สิบ นาที หลังจากหัวใจหยุดเต้น คือช่วงเวลาที่สมองไม่ได้รับความเสียหายครับ หรือได้รับความเสียหายน้อยที่สุด ตรงนี้แอดก็ไม่รู้นะครับ คนที่เขามาเก็บร่างกายเนี่ย พี่แกรู้ได้ไงว่าคนไหนกำลังจะเสียชีวิต แต่เอาเป็นว่าเขาเตรียมพร้อมกันไว้แล้วล่ะ หลังจากนี้แอดขอเรียกผู้ที่ต้องการเก็บศพของตัวเองว่า ผู้ป่วย เพราะองค์กรที่ทำเกี่ยวกับ Cryonic เขาเรียกกันแบบนั้น ประมาณคนที่ยังไม่ตายและกำลังรอการรักษา โดยขั้นตอนแรกหลังผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้น ร่างกายของผู้ป่วยจะถูกทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็วครับ เพื่อชะลอการสลายตัวของเซลล์และเนื้อเยื่อ และแพทย์ผู้ดำเนินการจะเริ่มแทนที่เลือดในร่างกายด้วยสารป้องกันการแข็งตัว และสารเคมีที่ช่วยลดการเกิดผลึกน้ำแข็งในเซลล์ เรียกว่าไซโอโปรเทคไทด์โดยเฉพาะไอการเกิดผลึกน้ำแข็งนี่เป็นอะไรที่ต้องระวังมากๆครับ คือถ้าหากเนื้อเยื่อเซลล์หรือของเหลว แข็งตัวจนกลายเป็นผลึกน้ำแข็ง จะทำให้เนื้อเยื่อเซลล์หรือของเหลวนั้นเสียหายครับ หลังจากใส่พริกกระเทียมหัวหอมในร่างกายจนครบ ไม่ใช่ทำกับข้าว คือแอดก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขาใส่สารอะไรบ้างในร่างกายของผู้ป่วย เอาเป็นว่าพอเขาจัดการร่างกายเสร็จ เขาก็จะเริ่มทำให้ร่างกายเย็นขึ้นอีกครับ หรือจะเรียกว่าเย็นลงอีกก็ได้ครับ พวกเขาเหล่านั้นจะลดอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยลงถึงลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียสเลยครับ เมื่ออุณหภูมิได้ที่แล้ว เขาก็จะนำร่างกายของผู้ป่วยเข้าตู้เย็นแช่ช่องฟิต โดยไอ้ตู้นี้เนี่ยมันเป็นตู้หรือถังครับ ซึ่งบรรจุสารไนโตรเจนเหลว ที่เหลือก็รอถึงวันที่วิทยาการทางการแพทย์สูงพอที่จะสามารถทำให้พวกเขาเหล่านี้กลับมามีชีวิต แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับ ในบางองค์กรนั้นการเก็บศพด้วยกระบวนการ Cryonic ก็ไม่ได้เป็นการเก็บทั้งร่างกายนะครับ พี่แกเก็บแค่สมอง เหตุผลคือเปลืองพื้นที่ อวัยวะอื่นก็เดี๋ยวไปปลูกถ่ายเอา ไม่ก็ยัดใส่ในหุ่น เป็นโรโบคอปกันไป ก็ถ้าวิทยาการในอนาคตสามารถชุบชีวิตคนได้ขนาดนั้นนะครับ แค่แขนขามันก็ไม่น่ายาก ประวัติหรือแนวคิดของกระบวนการ cryonic เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับ แต่เกิดมานานกว่าเกือบ หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว เริ่มแรกแนวคิดนี้เกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ครับ โดยจอห์นเบอร์ดอน แซนเดอร์สัน ฮาเดน นักชีววิทยาชาวอังกฤษ ลุงจอห์นเนี่ยแกเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มแนวคิดเกี่ยวกับการใช้ความเย็นจัดในการรักษาสภาพเนื้อเยื่อและร่างกายครับ เพื่อเก็บรักษาเซลล์ให้คงอยู่ในสภาพที่ดีในระยะยาว แต่ในช่วงนั้นไอ้ความคิดแบบนี้มันยังไม่ฮิตติดหมู่ในนักวิทย์ครับ กว่าจะฮิตก็เลยไปในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วครับ นักวิทยาศาสตร์เริ่มหันมาสนใจการรักษาสภาพเซลล์โดยใช้ความเย็นกันมากขึ้น ทำให้การวิจัยทางด้านความเย็นนี้ถูกตั้งชื่อว่า Cryobiology ชีววิทยาความเย็น ซึ่งงานวิจัยเปิดตัวของ Cryobiology เกิดในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ครับ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จนเป็นที่สนใจไปทั่วโลก จากการแช่แข็งอสุจิของวัวเป็นครั้งแรก เอาอสุจิแช่จนแข็งแล้วอุ่นอสุจิ อสุจิน้อยๆ ก็ยังคงมีชีวิต ใช้ทำทารกได้อยู่ แต่ cryonic เนี่ยก็ยังไม่ได้เกิดแบบเต็มที่ครับ จนในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ โรเบิร์ต แอตทิงเจอร์ นักฟิสิกส์และนักเขียนชาวอเมริกัน ได้ศึกษา cryobiology แล้วเกิดปิ๊งไอเดียว่าหากเราแช่แข็งร่างกายเหมือนแช่อสุจิ อาจทำให้เรามีโอกาสฟื้นคืนชีพได้ในอนาคต ซึ่งแนวความคิดหรือข้อสันนิษฐานนี้มันปังมากๆในตอนนั้นเลยครับ ด้วยความดังของ cryonic ในตอนนั้น จึงทำให้ cryonic เปิดตัวอย่างเต็มภาคภูมิ จนทำให้ลุงโรเบิร์ตกลายเป็นบิดาแห่ง cryonic และหลังจากนั้นไม่นานในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ผู้ป่วยรายแรกที่ถูกนำเข้าสู่กระบวนการ cryonic ก็คือดรเจมส์ไฮแลมเบดฟอร์ด ศาสตราจารย์ทางด้านจิตวิทยา และนับตั้งแต่วันแรกที่เข้าสู่ตู้เย็น ร่างกายของดรเจมส์ก็ยังคงถูกเก็บรักษาไว้จนถึงปัจจุบันที่องค์กร Alcor Life Extension Foundation และหลังจากนั้นองค์กรที่วิจัยเกี่ยวกับ cryonic ก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Cryonic Institute Tomorrow Biosciences Oregon Cryonic และ Kit Oras รายหลังนี่เป็นองค์กรของรัสเซียนะครับ และเป็นผู้ให้บริการด้านการแช่แข็งศพรายแรกที่ไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกา ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการนำร่างกายเข้าสู่กระบวนการ cryonic ก็ไม่แพงครับ ก็ประมาณ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็เหยียบๆเจ็ดล้านเองครับ ในปัจจุบันนี้ร่างกายที่ถูกเก็บรักษาด้วยกระบวนการ cryonic เฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ร่างครับ และมีคนจองคิวตั๋วที่นั่ง cryonic นี่อีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ แต่ถ้ารวมทั่วโลกจากข้อมูลที่ปรากฏร่างกายที่ถูกนำเข้าสู่กระบวนการ cryonic น่าจะมีประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนครับ แถมหนึ่งในนั้นยังเป็นคนไทยด้วย ซึ่งเธอเป็นเด็กน้อยวัยสองขวบที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งสมองชนิดร้ายแรง ก็ความรักของพ่อแม่นะครับ อยากให้ลูกกลับมามีชีวิต แอดขอให้วันนั้นมาถึงเร็วๆนะครับ แม้จะมีการคิดค้นและดำเนินการ รวมถึงมีองค์กรที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมากมาย แต่กระบวนการ cryonic ก็ยังไม่ถูกตีความว่าเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆครับ cryonic ในสายตานักวิทยาศาสตร์นั้นเป็นเพียงวิทยาศาสตร์เทียมครับ pseudoscience ที่นักวิทยาศาสตร์มองว่า Cryonic เป็นวิทยาศาสตร์เทียมก็เพราะ มันเป็นเรื่องที่ตั้งอยู่ในพื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่าความหวังครับ เป็นการสร้างความหวังว่าสักวันหนึ่งมนุษย์จะสามารถคืนชีพร่างกายที่หยุดหายใจได้ ทั้งๆที่ในทางวิทยาศาสตร์ แนวคิด หลักฐาน ข้อสันนิษฐาน หรือการพิสูจน์เรื่องการคืนชีพร่างกายมนุษย์ที่หยุดทำงานนั้น มันยังไม่มี อย่าว่าแต่การคืนชีพเลยครับ ปัจจุบันยังไม่มีการพัฒนาวิธีการละลายร่างกายที่ถูกแช่แข็ง ให้กลับมามีสภาพสมบูรณ์เหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และโดยหลักแล้วการเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการที่อวัยวะสำคัญหนึ่งอวัยวะ หรือมากกว่านั้นเกิดความเสียหายครับ ซึ่งอวัยวะสำคัญนั้นไม่ใช่แค่สมอง วิทยาการที่จะซ่อมแซมอวัยวะที่สำคัญให้กลับมาเหมือนใหม่ มันยังไม่มี จะคืนชีพคนได้ยังไง ถ้าอวัยวะที่เสียหายจนถึงขั้นเสียชีวิต ยังไม่สามารถซ่อมแซมได้ การแช่ร่างกายที่เสียหาย จึงไม่ต่างอะไรกับแค่การแช่ศพเท่านั้นครับ และที่สำคัญคือโครงสร้างพื้นฐานของร่างกายมนุษย์ ความเย็นไม่สามารถรักษาร่างกายให้สมบูรณ์โดยไม่เสียหายได้ครับ ยิ่งแช่เป็นเวลานานด้วยแล้ว ความเป็นไปได้ที่ว่าร่างกายจะคงสภาพเดิมยิ่งมีน้อยมาก แม้ Cryonic จะถูกมองว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียม ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น เป็นเหมือนนวนิยายวิทยาศาสตร์ แต่นั่นก็ไม่หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แค่เราในตอนนี้ยังไม่ค้นพบวิธีเท่านั้น ถ้ามองในแง่ดีนะครับ ในใครอยากมีโรงเย็นเจ็ดล้าน การันตีของแถมคืออนาคตเป็นของตัวเองบ้างครับ สำหรับแอดขอต่อเหลือเจ็ดร้อยได้ไหม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแล้วครับ จอดีไปแล้ว สวัสดีครับ